สวัสดีค่ะครูมินสรินยาทับคล้ายค่ะ สอนรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้ครูมินจะพาพี่ๆป หก มาเรียนรู้เรื่องพุทธสถาน พี่ๆป หก ทราบไหมคะ ว่าพุทธสถานคืออะไร เอ๊ะถ้าไม่ทราบ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ
พุทธสถานหรือพุทธศาสนสถานหมายถึงสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ใช้เป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เป็นที่เคารพบูชา หรือเป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ พุทธสถานแบ่งออกเป็นสามเขตหลัก ได้แก่ หนึ่ง เขตพุทธาวาส สอง เขตสังฆาวาส และ สาม เขตสังฆกรรมค่ะ เขตพุทธาวาส เขตพุทธาวาสคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตามหลักพระพุทธศาสนา ซึ่งมักจะตั้งอยู่บริเวณของวัดหรือพุทธสถาน เป็นเขตที่ใช้ประกอบพิธีกรรม และเป็นที่ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น พระอุโบสถ วิหาร เจดีย์ หรือสถูปค่ะ เขตสังฆวาส เขตสังฆวาส คือบริเวณหรือพื้นที่ที่ใช้สำหรับที่อยู่อาศัย และปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ในวัด หรือพุทธสถาน โดยสังฆาวาสมาจากคำว่า สังฆะ ซึ่งหมายถึงพระสงฆ์ และวาสหมายถึงที่อยู่อาศัย เช่น กุฏิพระ ศาลาการเปรียญ และโรงเรียนพระปริยัติธรรม เขตสังฆกรรม คือบริเวณในวัดที่พระสงฆ์ใช้ประกอบพิธีกรรมสำคัญทางศาสนา เช่น การบวช การสวดปาฏิโมกข์ และพิธีกรรมที่พระสงฆ์ต้องใช้ร่วมกัน ต้องมีพระสงฆ์อย่างน้อยสี่รูปขึ้นไป ต้องกระทำในพระอุโบสถ หรือสถานที่ที่กำหนดไว้ตามพระวินัย การปฏิบัติตนให้เหมาะสมในบริเวณเขตพุทธสถาน แต่งกายสุภาพ ถอดรองเท้าก่อนเข้าเขตพุทธาวาส ไม่แตะต้องหรือปีนป่ายพระพุทธรูป พระเจดีย์ หรือของศักดิ์สิทธิ์ นั่งกราบไหว้พระพุทธรูปอย่างสำรวม ทำพิธีกรรมทางศาสนาด้วยความเคารพ ไม่เข้าไปในกุฏิหรือเขตที่พระสงฆ์โดยไม่ได้รับอนุญาต พูดจากับพระสงฆ์ด้วยความสุภาพ ผู้หญิงควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสพระสงฆ์โดยตรง ไม่เข้าไปในเขตสังฆกรรมโดยไม่จำเป็น
อย่างไรบ้างคะสำหรับการเรียนรู้เรื่องพุทธสถานครูมินหวังว่าพี่ๆป หก จะเข้าใจเรื่องพุทธสถาน เขตต่างๆ รวมไปถึงการปฏิบัติตนในพุทธสถานมากขึ้น วันนี้ครูมินขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย